อุ๊ยตอนนี้เราเห็นแล้วครับ อยู่ที่ต้นไม้ครับ เห็นไหมลูก อยู่ต้นไม้เห็นไหม เห็นไหมอ่ากระรอก อ่าสวัสดีคุณกระรอกค่ะ สวัสดีค่ะ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สวนวนารมย์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ เป็นสวนรุกขชาตินะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่อยู่ในใจกลางเมืองอุบลนะครับ ตอนนี้ก็ พาคุณแม่หนูเพียงพินนะครับ มาช่วยงานเพื่อน นะครับ ในการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็น ชุด ที่สามนะครับ ก็ตลอดทั้งวันก็ถ่ายประมาณสี่ชุดนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ในการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในการ ถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับ มีทีมงานนะครับในการ ถ่ายนะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลและจังหวัด ใกล้เคียงนะครับ สำหรับท่านใดที่ ต้องการถ่ายนะครับนะครับ เพื่อเตรียมแต่งงาน นะครับ หรือนะครับ <laughs> แต่งงานไปแล้วนะครับ อยากจะมาถ่ายอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ โดยทีมช่างถ่ายภาพนะครับมืออาชีพ นะครับ ก็คือ ช่างป้อมนะครับ จากอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราเราก็จะดูบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ไปด้วยนะครับ ดูการถ่ายทำไปด้วยนะครับ ตอนนี้หนูเพ่งพินกับคุณแม่ก็ อยู่เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนของคุณแม่เพ่งพินนะครับ ก็จะเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้นะครับ เป็นบรรยากาศของสวนนะครับ ที่จอดรถก็เยอะนะครับผมด้านในสวนก็ มี หลายไร่นะครับ พื้นที่เยอะนะครับด้านในนะครับ แล้วก็มีสัตว์ป่าด้วยนะครับ เราจะไปดูว่ามีสัตว์ป่าอะไรบ้างนะครับ บริเวณจุดทางเข้านะครับ ก็จะมีนะครับ ร้านกาแฟนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นคอกาแฟ นะครับให้บริการนะครับ ในการที่จะ เข้าไปดื่มจิบกาแฟเย็นๆนะครับนะ ทางสวนวนารมย์ก็มีร้านกาแฟให้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟของ อาทางสวนวนารมย์นะครับ เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ คอกาแฟก็อย่าพลาดนะครับ มีจุดนั่งชมวิวนะครับ มีสระน้ำ ริมถนนใหญ่นะครับ เห็นบรรยากาศวิวถนนชัดเจนนะครับ มีชื่อร้านด้วยนะครับ วนารมย์คอฟฟี่นะครับ
หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังทวีความรุนแรงต่อเนื่อง รัฐบาลจำเป็นต้องยกระดับมาตรการควบคุมให้เข้มข้นยิ่งขึ้น และมาปิดท้ายกันที่การรายงานระดับน้ำทะเลหนุนสูงสุดและลงต่ำสุดในวันพรุ่งนี้คำนวณโดยกรมวิทยาศาสตร์กองทัพเรือครับ จังหวัดสมุทรปราการพื้นที่ครอบคลุมแนวปากล่างและบริเวณทางตอนกลางแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำทะเลลงต่ำสุดเวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาที คลื่นสูงสุดเวลา สิบสองนาฬิกา จังหวัดภูเก็ตบริเวณปากทะเลอันดามัน น้ำทะเลคลื่นสูงสุดเวลา สองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ลงต่ำสุดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที และท่าเรือกรุงเทพ น้ำทะเลลงต่ำสุดเวลา แปดนาฬิกาสี่นาที คลื่นสูงสุดเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที และทั้งหมดคือข่าวจากทีมข่าวกองทัพเรือประจำช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานี้ครับ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเห็นกระรอกนะครับ ตัวใหญ่มาก หนูพิน ดูกระรอกลูก พินคุณกระรอก นอนนอนอยู่ต้นไม้ เห็นปะ ตอนนี้ อยู่ที่สวนวนารมย์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ พาเพื่อนคุณแม่หนูเพลงพินมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับกำลัง เจอกระรอกนะครับ ตัวโตเลยนะครับกำลังอยู่ บริเวณโคนต้นไม้นะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรนะครับ พินพินไปเบิ่งกระรอกปะพิน คือพุ่นพุ่นพุ่น ไปเบิ่งกระรอกปะ ธรรมชาติที่อยู่ใกล้เมืองนะครับท่านใดยังไม่เคยมาสัมผัสที่สวนวนารมย์ นะครับ ก็มาดูได้นะครับ วันนี้มีโอกาสโชคดีนะครับ ได้เจอกระรอกด้วยนะครับ
ดู
อุ้ยตอนนี้เราเห็นแล้วครับ อยู่ที่ต้นไม้ครับ เห็นไหมลูก อยู่ต้นไม้เห็นไหม เห็นไหมอ่ากระรอก
ไหม โย
อ่าสวัสดีคุณกระรอกค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อันนั้นเขาแอบไปแล้ว
เอล
เราจะไปดู
ยู ดู
เป็นกระรอกขาวนะครับ สงสัยจะคุ้นมากเลยนะครับ
ขาว แดง
เขาคุ้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างประมาณ ไม่ถึงสิบเมตรนะครับ เขากำลังโชว์ <laughs> อูหางยาวมาก เห็นลูก เห็นไหม นี่อู้กระรอกกระรอกกระรอก
ยอด
กระรอกไปแล้ว
แมว อู อู ดอลา
นู่นนู่นข้างบนข้างบนข้างบน
อูน
เห็นไหม
ไหม
นั่นนั่นนั่นข้างบนนะ
อูน
อ่าตอนนี้เขาเข้ารังไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
แมว
ครับ อยู่ใกล้ผมด้วย พินมานี่ลูก พิน พิน ลูกพิน พิน พินพิน พิน จักรลอกจะทำอะไรครับพี่น้อง เขากำลังจะทำอะไรเอ่ย พิน พินดูกระรอกนี่ลูก นี่นี่ใกล้ๆนี่ นี่นี่นี่ใกล้ๆนี่ อู้มาแล้ว มาแล้ว เขามาแล้ว นั่นนั่นนั่นต้นไม้ อันนั้นน่ะกำลังจะขึ้นไปแล้ว นี่ลูก นี่นี่นี่ใกล้ๆ มา ตัวนี้ขอบใจมากเลย มา มาสร้างสีสันให้เพลงพิน โอ้เขามาแล้วครับ เขามาแล้ว เขามาแล้ว พิน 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 อย่าเข้าไปใกล้ลูก พิน รู้สึกว่าเขาจะมาใกล้มาก ตอนนี้กำลังเล่นซ่อนแอบกับเจ้ากระรอกนะครับ นั่น มาแล้ว เขาโผล่มาแล้ว โนพินกำลังเรียก
โอ้
โอ้ เจ้ากระรอกกระดิกหาง
还呀。
ดุกดิกดุกดิก
อืม
ตอนนี้มีหนูน้อยกำลังไปให้อาหารนะครับ เยอะมาก
จ๊ะเอ๋เก่งจังเลย ประตูไทยด้วยประตู มา เอาไปกับป้าจ๋า